ครับเพจติวกฎหมายกับพี่หมอนะครับวันนี้ในส่วนของกฎหมายปกครองนะครับหลังจากที่เราเรียนนะครับคำสั่งทางปกครองที่อาจจะกระทบสิทธิ์ไปเรียบร้อยแล้วตามมาตราสามสิบนะครับเราเรียนคำสั่งทางปกครองที่ทำเป็นหนังสือตามมาตราสามสิบเจ็ดไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาพูดอีกเรื่องนึงนะครับก็คือการทำคำสั่งเอ้ยขออภัยคำสั่งทางปกครองที่อาจจะอุทธรณ์โต้แย้งได้นะครับจะมีหลักเกณฑ์ตามกฎหมายอย่างไรบ้างนะครับมาดูกันได้เลยครับทีนี้คำสั่งทางปกครองที่อาจจะอุทธรณ์โต้แย้งได้เนี่ยนะครับมีการบัญญัติไว้ในมาตราสี่สิบที่บอกไว้ว่าคำสั่งทางปกครองที่อาจจะอุทธรณ์โต้แย้งต่อไปได้เนี่ยนะครับจำเป็นแล้วฮะที่ตัวผู้ทำคำสั่งเนี่ยนะฮะต้องระบุนะฮะกรณีที่อาจจะอุทธรณ์โต้แย้งได้การยื่นอุทธรณ์โต้แย้งนะครับแล้วก็ระยะเวลาในการอุทธรณ์โต้แย้งดังกล่าวไว้ด้วยนะครับกรณีมีการฝ่าฝืนบทบัญญัติตามวรรคหนึ่งนะครับให้ระยะเวลาในการอุทธรณ์หรือโต้แย้งเนี่ยเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับนับตั้งแต่วันที่ได้แจ้งหลักเกณฑ์นะครับแต่ถ้าไม่มีการแจ้งหลักเกณฑ์อีกเลยเนี่ยนะครับแล้วก็ระยะเวลาดังกล่าวมีระยะเวลาสั้นกว่าหนึ่งปีก็ให้ขยายเป็นหนึ่งปีนับตั้งแต่ได้รับคำสั่งทางปกครองนั่นเองนะครับเพราะนั้นโดยหลักแล้วเนี่ยคำสั่งทางปกครองที่อาจจะอุทธรณ์โต้แย้งได้เนี่ยก็มีเงื่อนไขสำคัญก็คือว่าหากคำสั่งนั้นครับเป็นคำสั่งทางปกครองที่อาจจะอุทธรณ์โต้แย้งต่อไปได้เช่นคำสั่งที่ไม่อนุญาตให้สร้างโรงงานอย่างเงี้ยอุทธรณ์ได้ไหมจ๊ะอุทธรณ์ได้คำสั่งที่ไม่อนุญาตนะครับ ให้อะไรฮะ ไม่อนุญาตให้เป็นผู้ประกอบการได้เนี่ยอุทธรณ์ได้นะครับอุทธรณ์ได้เลยนะครับหรือว่าอย่างเช่นที่พี่หมอเคยไปที่อำเภอเนี่ยนะครับคำสั่งที่เอ่อเขามีคำสั่งว่าเนี่ยไม่ได้เกิดที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับนะเออก็สามารถอุทธรณ์โต้แย้งได้นะครับนะตอนที่ไปหาท่านปลัดเนี่ยท่านปลัดก็จะบอกเลยว่าเอออันเนี้ยปลัดมีคำสั่งอย่างนี้นะว่าเออปลัดดูแล้วเนี่ยจากพยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ยปลัดยังไม่เชื่อว่าเราเกิดที่ประเทศไทยที่จะมาขอสัญชาติเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยคำสั่งของปลัดเนี่ยเราอาจอุทธรณ์โต้แย้งได้นะโดยอุทธรณ์โต้แย้งภายในสิบห้าวันอะไรก็แล้วแต่โดยวิธีการอุทธรณ์เนี่ยนะครับก็มาอุทธรณ์ที่ปลัดได้เลยทำหนังสือมาอุทธรณ์ได้เลยนะคะอ่ะเขาก็จะบอกงี้เลยนะครบหลักการเลยก็คือหนึ่งกรณีที่อาจจะอุทธรณ์โต้แย้งได้ว่าเออกรณีที่เราคิดว่าเราเกิดที่ประเทศไทยเนี่ยแต่ว่าปลัดสั่งว่าไม่ได้เกิดที่ประเทศไทยเนี่ยเราอุทธรณ์ได้วิธีการยื่นอุทธรณ์เนี่ยก็มาอุทธรณ์ทำเป็นหนังสือนะมาอุทธรณ์กับปลัดนะครับเดี๋ยวมีแบบฟอร์มตรงนั้นก็ไปกรอกได้เลยแล้วก็ต้องอุทธรณ์ภายในสิบห้าวันนะตั้งแต่ปลัดมีคำสั่งวันนี้นะคะอ่ะเขาก็บอกงี้ไปเลยนะเออพี่หมอก็จำได้นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องทำตามหลักเกณฑ์ตามมาตราสี่สิบเนี่ยแหละก็คือบอกกรณีที่อาจจะอุทธรณ์ได้แล้ววิธีการในการอุทธรณ์แล้วก็ระยะเวลาในการอุทธรณ์นะครับนะทีนี้ถ้ามันเป็นอย่างนี้ว่าคำสั่งทางปกครองที่อาจจะอุทธรณ์ได้เนี่ยนะครับคำสั่งตรงนี้เนี่ยนะครับจำเป็นแล้วฮะที่มีจะต้องระบุอะไรบ้างครับหนึ่งก็คือกรณีที่อาจอุทธรณ์โต้แย้งได้สองการวิธีการอ่าจริงๆเขาใช้คำว่าการนะแต่ถ้าเกิดว่าความหมายก็คือวิธีการในการยื่นอุทธรณ์โต้แย้งนะครับแล้วก็อย่างที่สามระยะเวลาในการอุทธรณ์โต้แย้งว่าต้องอุทธรณ์โต้แย้งภายในกี่วันตั้งแต่รับคำสั่งตรงนี้ไปนะครับนะทีนี้เพราะฉะนั้นโดยหลักแล้วเนี่ยถ้าคำสั่งนั้นเป็นคำสั่งที่อาจจะอุทธรณ์โต้แย้งได้ก็จำเป็นละฮะที่จำเป็นจะต้องระบุสามเรื่องนี้นะครับนะอ่าคำถามคือว่าถ้าไม่ระบุสามเรื่องนี้ล่ะครับพี่หมอครับ ถ้าไม่ระบุสามเรื่องนี้แล้วครับพี่หมอมันจะเป็นอย่างไรนะครับอย่างที่พี่หมอเคยสอนไปตามมาตราอะไรจ๊ะมาตราสามสิบเนี่ยนะครับคำสั่งที่อาจจะกระทบสิทธิ์เนี่ยนะครับเกิดไม่เปิดโอกาสให้กับตัวคู่กรณีเขาได้เพียงพอโต้แย้งแดงหลักฐานใช่ไหมจ๊ะไม่ได้เปิดโอกาสให้เขาทราบข้อเท็จจริงอย่างเพียงพอไม่เปิดโอกาสให้เขาโต้แย้งไม่เปิดโอกาสให้เขาแสดงพยานหลักฐานเนี่ยนะครับคำสั่งนี้จะเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายทันทีถูกต้องไหมเออนะครับหรือตามมาตราสามสิบเจ็ดครับกรณีคำสั่งที่เป็นหนังสือแล้วไม่ได้มีการระบุเหตุผลนะครับข้อเท็จจริงนะครับนะที่เป็นสาระสำคัญข้อกฎหมายอ้างอิงข้อพิจารณาสนับสนุนในการใช้ดุลพินิจถ้าไม่ระบุอย่างนี้แล้วไม่เข้าข้อยกเว้นก็จะเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเช่นเดียวกันนะครับนะอย่างไรก็แล้วแต่ครับตามมาตราสี่สิบตรงนี้คำสั่งทางปกครองที่อาจอุทธรณ์โต้แย้งได้เนี่ยนะครับหากไม่มีการระบุกรณีที่อาจอุทธรณ์การยื่นอุทธรณ์แล้วก็ระยะเวลาในการอุทธรณ์ถามว่าคำสั่งที่ไม่มีการระบุสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับจะเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่คำตอบคือ no ฮะ ไม่ใช่นะครับเพราะมาตราสี่สิบวรรคสองบอกไว้เลยว่าหากมีการฝ่าฝืนตรงนี้ถือเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายไหมไม่ไม่ได้บอกเลยว่าเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายยังคงเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายอยู่เพียงแต่ว่าอะไรจ๊ะเพียงแต่ว่าระยะเวลาในการอุทธรณ์นั้นจะยังไม่เริ่มนับถ้ายังไม่บอกนะฮะเห็นไหมเพราะว่าเขาจะเริ่มนับก็ต่อเมื่อบอกใช่ไหมจ๊ะเพราะนั้นถ้าไม่บอกก็ยังไม่เริ่มนับนะครับและถ้าเกิดไม่มีการบอกอีกเลยเนี่ยก็ให้ยืดเป็นกี่ปีจ๊ะหนึ่งปีตั้งแต่นับตั้งแต่รับคำสั่งทางปกครองเพราะนั้นสิ่งที่พี่หมออยากจะเน้นย้ำก็คือว่าทั้งสามเรื่องนี้ผลลัพธ์ไม่เหมือนกันนะถ้าเป็นตามมาตราสามสิบ สามสิบเจ็ดคือคำสั่งทางปกครองที่อาจจะกระทบสิทธิ์หรือคำสั่งทางปกครองที่ต้องทำเป็นหนังสือและฝ่าฝืนกฎหมายหากไม่เข้าข้อยกเว้นจะเป็นคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายทันทีและทำให้มีโอกาสที่จะถูกเพิกถอนโดยศาลปกครองได้อย่างไรก็แล้วแต่คำสั่งทางปกครองตามมาตราสี่สิบคำสั่งทางปกครองที่อาจอุทธรณ์โต้แย้งได้หากไม่มีการระบุสามเรื่องนี้นะครับไม่ได้ทำให้เป็นคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายอันจะนำไปสู่การขอศาลปกครองเพิกถอนได้เพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่า ระยะเวลาในการอุทธรณ์นั้นจะยังไม่เริ่มนับจนกว่าจะมีการแจ้งหรือหากไม่มีการแจ้งก็ให้ยืดเป็นหนึ่งปีเท่านั้นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าฝ่าฝืนนะครับคำสั่งที่อาจจะอุทธรณ์โต้แย้งได้แต่ไม่มีการระบุทั้งสามเรื่องนี้จะยังคงเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายอยู่กล่าวคือไม่ใช่คำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายยังคงเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายอยู่นะจ๊ะเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่า ถ้ามีการระบุให้ทราบภายหลังว่าเอ้ยกรณีแบบนี้อุทธรณ์ได้นะอุทธรณ์แบบไหนระยะเวลาในการอุทธรณ์กี่วันเนี่ยนะครับหากมีการแจ้งระบุให้ทราบภายหลังก็ให้เริ่มระยะเวลาในการอุทธรณ์เนี่ยนะครับเริ่มนับใหม่นับตั้งแต่การแจ้งรอบสองอ่ะรอบแรกอาจจะไม่ได้แจ้งใช่ไหมจ๊ะแต่พอรอบสองมาแจ้งว่าเออคุณอุทธรณ์ได้นะคุณอุทธรณ์ด้วยวิธีนี้นะระยะเวลาในการอุทธรณ์เท่าไหร่นะก็เริ่มนับระยะเวลาในการอุทธรณ์นับตั้งแต่ที่ได้รับแจ้งนั่นเองนะครับนะแต่ถ้าเกิดไม่มีการแจ้งภายหลังเลยก็ขยายระยะเวลาในการอุทธรณ์เป็นหนึ่งปี หากระยะเวลาตรงนี้เนี่ยนะครับมันสั้นกว่าหนึ่งปีแต่ส่วนใหญ่ก็สั้นกว่าหนึ่งปีทั้งนั้นแหละนะครับนับตั้งแต่วันที่รับคำสั่งทางปกครองนั่นเองนะครับนะสิ่งที่อยากจะเน้นย้ำก็อีกครั้งหนึ่งนะครับว่ากรณีตามมาตราสี่สิบหากไม่มีการระบุคำสั่งนั้นยังคงเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายอยู่เพียงแต่ว่ามันจะมีผลทำให้ระยะเวลาในการอุทธรณ์นั้นนับใหม่หรือยืดกลายเป็นหนึ่งปีนะครับอ่ะตัวอย่างอย่างเช่นการที่นายรวยครับขออนุญาตสร้างโรงงานเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่มีคำสั่งไม่อนุญาตถามว่าคำสั่งที่ไม่อนุญาตเนี่ยนายรวยสามารถอุทธรณ์โต้แย้งได้ไหมจ๊ะได้นะครับนะสามารถจะอุทธรณ์ได้ว่าแล้วยะหยังอ่าหรือว่าแล้วทำไมนะครับคุณถึงไม่ให้ฉันสร้างโรงงานล่ะเออยะหยังบ่ฮื้อเปิ้นสร้างโรงงานนะเปิ้นก็เออระบุอะไรหลักธงหลักฐานเปิ้นก็ครบหนายะนะครับนะเออทำไมถึงไม่ให้สร้างนะครับนะทีนี้เนี่ย มันเป็นคำสั่งทางปกครองที่อาจจะอุทธรณ์โต้แย้งได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเจ้าหน้าที่ที่มีคำสั่งไม่ให้นายรวยสร้างโรงงานเนี่ยนะครับก็จำเป็นแหละฮะที่จะต้องระบุสามเรื่องนะครับก็คือกรณีที่อาจอุทธรณ์ได้หรือการวิธีการยื่นอุทธรณ์แล้วก็ระยะเวลาในการอุทธรณ์นะครับถ้าไม่ระบุคำสั่งตรงนี้ยังคงเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายอยู่เพียงแต่ว่าระยะเวลาในการอุทธรณ์นั้นให้นับเริ่มต้นใหม่นะครับจนกว่าจะแจ้งนะครับนะเอ่อนับตั้งแต่แจ้งเนี่ยนะครับแต่ถ้าไม่มีการแจ้งก็ให้ขยายยืดเป็นหนึ่งปีเท่านั้นเองนะครับอ่ะมาดูตัวอย่างกันนะครับนะเอ่อนี่นายรวยนะครับอ่ะขอสร้างโรงงานใช่ไหมครับเจ้าหน้าที่เนี่ยมีคำสั่งไม่อนุญาตให้สร้างโรงงานเนาะย่อมเป็นคำสั่งที่อาจจะอุทธรณ์โต้แย้งต่อไปได้นะครับโดยหลักแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ควรจะต้องระบุทั้งสามเรื่องนะครับก็คือต้องระบุว่าเอ้ยนายรวยสามารถอุทธรณ์คำสั่งที่ไม่อนุญาตสร้างโรงงานได้นะโดยการยื่นอุทธรณ์กับเจ้าหน้าที่เป็นหนังสือและก็ต้องยื่นภายในสิบห้าวันนะตั้งแต่รับคำสั่งนะครับทีนี้พอมีการบอกครบทั้งสามเรื่องเนี่ยนะครับระยะเวลาในการอุทธรณ์สิบห้าวันเนี่ยก็จะเริ่มนับทันทีตั้งแต่มีการบอกอ่ะสมมติในเคสเนี้ยเป็นการบอกครบตั้งแต่แรกเลยคือเออมีคำสั่งเลยว่าเอ้ยไม่อนุญาตนะแล้วก็มีการแจ้งเรียบร้อยแล้วว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าคุณไม่พอใจผลคำสั่งตรงเนี้ยคุณสามารถอุทธรณ์ได้วิธีการอุทธรณ์คุณต้องทำอย่างนี้ระยะเวลาสิบห้าวันถ้าแจ้งครบตั้งแต่แรกเนี่ยนะครับระยะเวลาในการอุทธรณ์มันก็จะเริ่มนับสิบห้าวันทันทีนับตั้งแต่ได้รับคำสั่งรอบแรกนะครับนะอย่างไรก็แล้วแต่ หากเจ้าหน้าที่ไม่ได้ระบุตั้งแต่รอบแรกระบุแค่ว่าไม่ไม่อนุญาตให้สร้างนะครับโดยที่หนังสือไม่อนุญาตให้สร้างเนี่ยไม่ได้มีการระบุสามเรื่องนี้เลยเนี่ยนะครับนะพอไม่ระบุปั๊บเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นครับก็ต้องมาดูสองแบ่งเป็นสองกรณีคือ สองจุดหนึ่ง ปรากฏว่าภายหลังอีกเจ็ดวันครับเจ้าหน้าที่อาจจะมาแจ้งให้นายรวยทราบภายหลังนะครับว่าเออกรณีที่ไม่อนุญาตให้นายรวยสร้างโรงงานนะคะนายรวยเนี่ยอาจจะอุทธรณ์ได้นะโดยวิธีการอุทธรณ์ก็คือมายื่นเป็นหนังสือต่อตัวเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็ระยะเวลาเนี่ยคุณต้องยื่นอุทธรณ์ภายในสิบห้าวันเพราะฉะนั้นระยะเวลาในการอุทธรณ์เนี่ยจะเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับตั้งแต่แจ้งในรอบหลังนะเพราะรอบแรกไม่ได้แจ้งใช่ไหมจ๊ะแต่พอมาแจ้งรอบหลังเนี่ยก็เริ่มนับหนึ่งใหม่ในรอบหลังสมมุติว่า เอ่อรอบแรกเนี่ยอาจจะแจ้งในวันที่หนึ่งใช่ไหมจ๊ะแจ้งในวันที่หนึ่งแต่ว่าในวันที่หนึ่งเนี่ยไม่ได้มีการระบุสามเรื่องนี้นะครับเนาะปรากฏว่าในวันที่แปดเนี่ยนะฮะก็มีการเรียกให้ในรวยมารับทราบว่าเออคุณอาจอุทธรณ์โต้แย้งได้นะวิธีการอุทธรณ์ทำอย่างนี้ระยะเวลาในการอุทธรณ์ทำอย่างนี้นะครับนะสิบห้าวันอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นระยะเวลาสิบห้าวันมันจะไม่ได้เริ่มนับตั้งแต่วันที่หนึ่งเพราะวันที่หนึ่งนั้นยังไม่ได้มีการแจ้งแต่จะเริ่มนับตั้งแต่วันที่แปดที่มีการแจ้งให้ครบถ้วนทั้งสามเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นนับไปสิบห้าวันก็คือวันที่ยี่สิบสามเนาะก็จะเป็นหมดระยะเวลาในการอุทธรณ์นะครับนะอ่ะแต่อย่างไรก็แล้วแต่หากเจ้าหน้าที่ปล่อยเบลอไม่ยอมแจ้งเลยเนี่ยนะครับนะก็ให้ขยายระยะเวลาอุทธรณ์ไปอีกหนึ่งปีก็หมายความว่าถ้าหลังจากวันที่หนึ่งเนี่ยนะฮะที่มีคำสั่งไม่อนุญาตแต่ก็หลังจากนั้นก็ไม่เคยแจ้งอีกเลยว่าเฮ้ยกรณีที่อาจอุทธรณ์ได้ยื่นอุทธรณ์แบบไหนระยะเวลาในการอุทธรณ์เนี่ยคือเท่าไหร่เนี่ยนะครับระยะเวลาในการอุทธรณ์ก็จะยืดไปอีกกี่ปีฮะอีกหนึ่งปีนะครับนะอ่ะก็ประมาณนี้เนาะอันนี้ก็ให้รู้นะครับอ่ะทีนี้สิ่งที่อยากจะให้รู้ก็คือว่าถ้าคำสั่งทางปกครองนะครับที่อาจจะกระทบสิทธิตามมาตราสามสิบสิ่งที่กฎหมายบัญญัติให้ทำก็คือต้องให้โอกาสคู่กรณีในการทราบข้อเท็จจริงอย่างเพียงพอมีโอกาสได้โต้แย้งมีโอกาสได้แสดงพยานหลักฐานนะครับถ้าฝ่าฝืนนะฮะโดยที่ไม่เข้าข้อยกเว้นเนี่ยนะครับก็จะกลายเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายอาจจะถูกเพิกถอนได้อย่างไรก็แล้วแต่มันก็มีข้อยกเว้นบางประการที่อาจจะไม่ให้โอกาสก็ได้เช่นการให้โอกาสนั้นจะทำให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อประโยชน์สาธารณะอันนี้ห้ามให้เด็ดขาดนะครับนะอีกอันนึงก็คืออาจจะให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้นะครับก็คือกรณีปล่อยเนิ่นช้าไปจะทำให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงหรือกระทบต่อประโยชน์สาธารณะแบบนี้ก็อาจจะไม่ให้ก็ได้นะแต่จริงๆมันก็จะมีอีกหลายเรื่องนะแต่นี้พี่หมอเอามาหลักๆแล้วกันเนาะ อันนี้คือคำสั่งทางปกครองที่อาจจะกระทบสิทธิตามมาตราสามสิบนะครับในขณะที่คำสั่งทางปกครองที่ต้องทำเป็นหนังสือเนี่ยนะครับนะต้องมีการจัดให้มีเหตุผลสามเรื่องข้อเท็จจริงข้อกฎหมายข้อพิจารณาสนับสนุนเนี่ยนะครับหากไม่จัดให้มีก็จะเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเช่นเดียวกันอาจจะถูกขอเพิกถอนได้นะครับอย่างไรก็แล้วแต่มีข้อยกเว้นบางประการก็อย่างเช่นผลนั้นตรงตามคำขอแล้วก็ไม่กระทบสิทธิและหน้าที่ต่อใครนะครับแล้วก็ข้อยกเว้นอื่นก็คือรู้เร่งลับหลังนะอ่าพี่หมอสอนไปแล้วนะจ๊ะกลับไปทบทวนกันเนาะอย่างไรก็แล้วแต่ครับถ้าเป็นคำสั่งทางปกครองที่อาจจะอุทธรณ์โต้แย้งได้ตามมาตราสี่สิบซึ่งกฎหมายกำหนดไว้ว่าต้องระบุกรณีที่อาจอุทธรณ์วิธีการอุทธรณ์แล้วก็ระยะเวลาในการอุทธรณ์เนี่ยนะครับหากไม่มีการทำสามเรื่องนี้คือฝ่าฝืนเนี่ยนะครับจะไม่ใช่คำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายจะยังคงเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายอยู่เพียงแต่ว่าระยะเวลาในการอุทธรณ์นั้นจะเริ่มนับหนึ่งใหม่นับตั้งแต่ได้รับแจ้งอย่างครบถ้วนหรือขยายเป็นหนึ่งปีนะครับหากไม่มีการแจ้งอีกเลยนะครับนับตั้งแต่วันที่รับคำสั่งทางปกครองนะครับอย่างไรก็แล้วแต่ให้เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าคำสั่งที่อาจอุทธรณ์โต้แย้งแต่ไม่มีการระบุในสามเรื่องนี้นะครับยังคงเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายอยู่ไม่ใช่คำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับนะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันอ่ะเดี๋ยวพี่หมอพาลุยข้อสอบไปเลยแล้วกันนะครับนะมาดูข้อนี้กันครับคำสั่งทางปกครองที่อาจจะอุทธรณ์โต้แย้งได้ตามมาตราสี่สิบนะจ๊ะ เขาบอกว่าในหมู่ครับเป็นเจ้าหน้าที่ของมหาลัยรามคำแหงครับได้ถูกคำสั่งลงโทษวินัยให้ตัดเงินเดือนเนื่องจากไปทำร้ายร่างกายนะครับในเป็ดผู้บังคับบัญชานะครับในหมู่เนี่ยเห็นว่าตนเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ก่อเหตุแต่ถูกรังแกนะครับโดยเหตุอันไม่เป็นธรรมและที่ทำไปทั้งหมดก็ทำเพื่อแค่ป้องกันตัวนะครับคำสั่งดังกล่าวจึงเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายทั้งนี้ครับคำสั่งก็ไม่ได้ระบุระยะเวลาในการอุทธรณ์ให้ทราบไว้แต่อย่างใดอ่ะเห็นไหมไอ้คำสั่งที่เขาเรียกว่าอะไรจ๊ะคำสั่งที่ลงโทษให้ตัดเงินเดือนเนี่ยนะครับย่อมเป็นคำสั่งที่อุทธรณ์โต้แย้งได้ไหมจ๊ะได้เพราะว่าอะไรจ๊ะเอ้าก็เราไม่พอใจผลการวินิจฉัยตรงนี้ใช่ไหมจ๊ะ <laughs> ถ้าเกิดว่าคำสั่งให้ขึ้นเงินเดือนเราคงไม่อุทธรณ์เนาะแต่ถ้าเกิดเป็นคำสั่งให้ลดเงินเดือนตัดเงินเดือนนะฮะหรือให้ออกจากราชการเนี่ยเราก็ต้องอุทธรณ์ใช่ไหมจ๊ะอ่าเพราะนั้นมันเป็นคำสั่งที่อาจจะอุทธรณ์โต้แย้งได้อยู่แล้วนะครับซึ่งโดยหลักกฎหมายตามมาตราสี่สิบเนี่ยนะครับก็จำเป็นแล้วฮะที่จะต้องมีการระบุเหตุผลอะไรบ้างจ๊ะหนึ่งก็คือหนึ่งคืออะไรจ๊ะ กรณีที่อาจอุทธรณ์ได้สองวิธีการอุทธรณ์แล้วก็สามระยะเวลาในการอุทธรณ์นะฮะทีนี้ในข้อเท็จจริงข้อนี้เนี่ยนะครับนะก็ บอกว่าไม่ได้มีการระบุระยะเวลาในการอุทธรณ์ให้ทราบแต่อย่างใดนะครับนะทีนี้หากในหมูมาปรึกษาท่านว่า เหตุว่าการออกคำสั่งไม่ได้ระบุระยะเวลาในการอุทธรณ์ถือเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายถูกไหมไม่ถูกพี่หมอบอกไปแล้วไงจ๊ะว่าเนี่ยเห็นไหมคำสั่งที่อาจอุทธรณ์โต้แย้งได้แล้วไม่มีการระบุสามเรื่องนี้ยังคงเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายอยู่เพียงแต่มีผลทางกฎหมายคือทำให้ระยะเวลานั้นเป็นไงฮะระยะเวลาในการอุทธรณ์นั้นมันเริ่มนับหนึ่งใหม่หรือขยายเป็นหนึ่งปีนะครับนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยที่ในหมูมาปรึกษาเราว่าเอ้ย การออกคำสั่งที่ไม่ได้ระบุระยะเวลาในการอุทธรณ์เนี่ยเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนี้ถูกไหมไม่ถูกนะครับจึงประสงค์จะฟ้องมหาลัยรามคำแหงเป็นคดีต่อศาลปกครองเพื่อขอให้ศาลปกครองเนี่ยเพิกถอนคำสั่งถูกไหมก็ไม่ถูกจ้ะนะครับเนาะเพราะว่าคำสั่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับเพียงแต่ว่าถ้าไม่มีการบอกระยะเวลาในการอุทธรณ์ไว้การระยะเวลาในการอุทธรณ์นั้นก็จะเริ่มนับใหม่นับตั้งแต่ที่มหาลัยรามคำแหงมีการมาบอกในหมูนะฮะแต่ถ้าไม่บอกอีกเลยระยะเวลาในการอุทธรณ์มันก็จะยืดกลายเป็นหนึ่งปีใช่ไหมจ๊ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ในหมูเนี่ยเนื่องจากตรงนี้มันไม่ใช่คำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายในหมูจึงไม่สามารถที่จะนำคดีตรงนี้ไปฟ้องต่อศาลปกครองเพื่อขอให้ศาลปกครองเพิกถอนคำสั่งได้สิ่งที่ในหมูต้องทำคืออะไรจ๊ะในหมูต้องทำก็คือในหมูต้องอุทธรณ์ก่อนนะฮะต้องไปอุทธรณ์ซะก่อนนะครับนะพออุทธรณ์เสร็จเรียบร้อยป๊าบแล้วเขาเออก็ยังยืนยันคำสั่งเดิมอันนั้นเราค่อยไปฟ้องนะครับนะแต่จะมาเอออ้างเพื่อฟ้องศาลปกครองด้วยเหตุผลแค่ว่าเขาไม่ระบุระยะเวลาเนี่ยยังฟ้องศาลปกครองไม่ได้เพราะว่าอะไรฮะตรงเนี้ยมันเป็นเพียงแต่ทำให้ระยะเวลาในการอุทธรณ์นั้นมันเริ่มนับหนึ่งใหม่หรือ มีการยืดกลายเป็นหนึ่งปีนั่นเองนะครับอ่ะดูเฉลยกันนะครับการที่ในหมู่ครับเป็นเจ้าหน้าที่มรามนะครับได้ถูก คำสั่งลงโทษทางวินัยให้ตัดเงินเดือนเนื่องจากไปทำร้ายร่างกายผู้บังคับบัญชาเนี่ยนะครับแน่นอนครับว่าตรงนี้เป็นคำสั่งทางปกครองแม้ว่าคำสั่งทางปกครองตรงนี้ซึ่งเป็นคำสั่งทางปกครองที่อาจจะอุทธรณ์โต้แย้งได้ตามมาตราสี่สิบไม่ได้ระบุระยะเวลาในการอุทธรณ์หรือโต้แย้งไว้นะครับก็ถือว่าไม่ปฏิบัติตามมาตราสี่สิบนะครับตรงนี้ไม่ได้ทำให้คำสั่งตรงนี้เนี่ยเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่มีผลทางกฎหมายแต่อย่างใดก็ยังเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายอยู่นะครับเพียงแต่ว่าทำให้เกิดผลที่บัญญัติไว้ในมาตราสี่สิบวรรคสองก็คือทำให้ระยะเวลาในการอุทธรณ์นั้นเนี่ยมันเป็นยังไงจ๊ะมัน เริ่มนับหนึ่งใหม่หากมรามมาแจ้งให้ทราบภายหลังหรือขยายเป็นหนึ่งปีนับตั้งแต่วันที่รับคำสั่งหากมรามไม่แจ้งให้ทราบอีกเลยนะครับดังนั้นในหมู่จะนำเหตุที่มรามออกคำสั่งโดยที่ไม่ได้ปฏิบัติตามมาตราสี่สิบวรรคหนึ่งอันนี้พิมพ์ผิดนะจ๊ะสี่สิบวรรคหนึ่งมากล่าวอ้างว่าเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเพื่อฟ้องมรามเป็นคดีต่อศาลปกครองให้ศาลปกครองเพิกถอนคำสั่งของมรามจึงเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้นั่นเองนะจ๊ะอ่ะอย่างที่บอกไปครับเราจะมาอ้างแค่ไม่ปฏิบัติตามมาตราสี่สิบวรรคหนึ่งแล้วจะไปโมเมว่าเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเลยไม่ได้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ในหมู่ควรจะกระทำคืออะไรจ๊ะก็คือก็แค่ไปอุทธรณ์ <laughs> ถึงแม้เขาไม่บอกระยะเวลาในการอุทธรณ์เนี่ยก็ไม่เป็นไรเราก็ไปอุทธรณ์ครับนะเพราะว่าถ้าเขาไม่บอกอีกเลยก็กลายเป็นว่ามันก็เป็นหนึ่งปีใช่ไหมจ๊ะนับตั้งแต่รับคำสั่งตรงนี้เนี่ยนะฮะเราก็ไปอุทธรณ์ครับพออุทธรณ์เสร็จเรียบร้อยปั๊บเขายืนยันคำสั่งเหมือนเดิมเนี่ยนะครับเราก็แค่เอาผลอุทธรณ์เนี่ยนะฮะผลวินิจฉัยอุทธรณ์เนี่ยไปฟ้องต่อศาลปกครองพอแล้วครับนะฮะเราจะมาอ้างแค่ไม่ปฏิบัติตามมาตราสี่สิบวรรคหนึ่งเนี่ยไม่ได้นะฮะเพราะการไม่ปฏิบัติตามมาตราสี่สิบวรรคหนึ่งไม่ได้ทำให้คำสั่งตรงนี้เป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายก็คือพูดง่ายๆยังคงเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายอยู่นั่นเองนะจ๊ะดูอีกสักข้อนึงครับนายแดงเป็นนักศึกษามรามอีกแล้วนะครับได้ลงถูกลงโทษทางวินัยนะครับเนื่องจากถูกจับได้ว่าทุจริตในการสอบไร่นะครับโดยพักการลงทะเบียนไว้สองภาคการศึกษานะครับซึ่งในคำสั่งดังกล่าวมิได้ระบุระยะเวลาในการอุทธรณ์โต้แย้งไว้นะครับ ให้นายแดงทราบแต่อย่างใดต่อมาวันรุ่งขึ้นนายแดงจึงมาปรึกษาท่านเพราะเห็นว่าการที่มหาลัยออกคำสั่งเนี่ยโดยที่ไม่ระบุระยะเวลาในการอุทธรณ์ไว้เนี่ยนะครับเป็นการออกคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายถูกไหมไม่ถูก <laughs> เห็นไหมที่พี่หมอต้องเน้นแล้วเน้นอีกเนี่ยเพราะมันออกข้อสอบนะจ๊ะจึงประสงค์จะฟ้องมรามเนี่ยนะครับเป็นคดีต่อศาลปกครองเพื่อให้ศาลปกครองเพิกถอนคำสั่งท่านจะแนะนำกรณีนี้อย่างไรฮะได้ไหมก็จะบอกแนะนำไปว่าการที่มรามออกคำสั่งเอ่ออะไรนะจ๊ะลงโทษทางวินัยพักการลงทะเบียนเรียนเนี่ยมันเป็นคำสั่งทางปกครองและก็เป็นคำสั่งทางปกครองที่นายแดงเนี่ยอาจจะอุทธรณ์โต้แย้งได้การที่มรามเนี่ยนะครับไม่ได้ปฏิบัติตามมาตราสี่สิบวรรคหนึ่งคือไม่ได้ระบุอะไรฮะ กรณีที่อาจอุทธรณ์ได้ระยะเวลาในการอุทธรณ์แล้วก็วิธีการอุทธรณ์เนี่ยนะครับ การฝ่าฝืนมาตรา สี่สิบ วรรคหนึ่งของมรามตรงนี้ก็ไม่ได้ทำให้คำสั่งที่มรามออกมาเนี่ยเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายคำสั่งพักการลงทะเบียนของมรามยังคงเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายอยู่ครับเพียงแต่ว่ามีผลตามมาตรา สี่สิบ วรรคสองก็คือทำให้อะไรจ๊ะทำให้ระยะเวลาในการอุทธรณ์นั้นเนี่ยมันเริ่มนับใหม่ถ้ามรามมาแจ้งให้ทราบแต่ถ้ามรามไม่แจ้งให้ทราบก็กลายเป็นยืดเป็นหนึ่งปีนับตั้งแต่ได้รับคำสั่งพักการลงทะเบียนเรียนนั่นเองนะจ๊ะจะนำคดีไปฟ้องต่อศาลปกครองได้ไหมจ๊ะไม่ได้นะครับแล้วท่านจะแนะนำนายแดงต่อยังไงฮะก็แนะนำให้อุทธรณ์ครับ <laughs> อุทธรณ์ก็จบแล้วนายแดงนะฮะถ้าอุทธรณ์แล้วเขาไม่ เอ่อไม่รับอุทธรณ์หรือวินิจฉัยเป็นอื่นเนี่ยเราไม่พอใจเราก็ค่อยเอาคดีไปฟ้องต่อศาลปกครองซึ่งเดี๋ยวพี่หมอจะพูดให้ฟังแน่นอนนะครับในประเด็นในเรื่องของเงื่อนไขการอุทธรณ์แล้วก็วิธีการอุทธรณ์นะจ๊ะอ่ะโอเคการที่มรามครับมีคำสั่งลงโทษวินัยนะครับนายแดงเนื่องจากทุจริตในการสอบได้ให้พักการลงทะเบียนเรียนสองปีเอ่อสองภาคเรียนขออภัยนะครับถือเป็นคำสั่งทางปกครองตามมาตราห้านะครับซึ่งแม้ว่ามรามนะครับจะออกคำสั่งซึ่งอาจจะอุทธรณ์ได้และไม่ได้ปฏิบัติตามมาตราสี่สิบวรรคหนึ่งเนี่ยนะครับโดยที่ไม่มีการแจ้งระยะเวลาในการอุทธรณ์เนี่ยนะครับให้กับนายแดงทราบก็ไม่ทำให้คำสั่งดังกล่าวเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายพูดได้ง่ายยังคงเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายอยู่นะครับเพียงแต่ทำให้เกิดผลตามมาตราสี่สิบวรรคสองก็คือทำให้คำสั่งตรงเนี้ย มันมีการขยายระยะเวลาอุทธรณ์เนี่ยนะครับเป็นหนึ่งปีนับตั้งแต่วันที่รับคำสั่งทางปกครองกรณีนี้นายแดงจะนำเหตุที่มรามไม่ปฏิบัติตามมาตราสี่สิบวรรคหนึ่งมาอ้างว่าเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายมาฟ้องมรามต่อศาลปกครองเพื่อให้ศาลปกครองเพิกถอนตรงนี้ย่อมไม่สามารถที่จะทำได้หากข้าพเจ้า <laughs> หากนายแดงมาปรึกษาข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะแนะนำดังนี้แล้วก็จะแนะนำให้นายแดงไปอุทธรณ์ซะ <laughs> ถ้าอุทธรณ์แล้วเขาไม่รับอุทธรณ์นะครับหรือเขาอุทธรณ์เป็นอื่นที่เราไม่พอใจค่อยเอาคดีไปฟ้องต่อศาลปกครองนั่นเองนะจ๊ะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับสำหรับข้อต่อไปครับพี่หมอก็จะมาสอนในเรื่องของการอุทธรณ์นะครับว่าเฮ้ยมีเงื่อนไขอย่างไรบ้างเนี่ยนะครับนะก็รอติดตามกันได้ใน part หน้านะครับถ้าเกิดว่าใครชอบอย่าลืมนะกดไลค์กดติดตามกับพี่หมอด้วยไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ